เซียน ฮัลโหล
ครับครับ
ค่ะวันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะเซียน ปล่อยสูตรหวยรัฐบาลไทยฝากแฟนช่องเรานะคะ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดของ
ครับ
วันที่16เมษายนตรงกับสงกรานต์เลยนะคะเซียนงวดนี้ อ้าว
ครับ
เป็นไงบ้างคะเซียน งวดนี้ปกติแล้วเซียนสมุทรจะปล่อยตั้งแต่ต่องวดนะเซียนเนาะแต่ว่างวดนี้ ยังไม่ฝันนะเซียนก็เลยรอความฝันก่อนเนาะ เป็นไงบ้างคะได้ข่าวว่าฝันดีแล้วเหรอคะเซียน
ครับฝันดีแล้วฝันวันนี้แหละ
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะปล่อยทั้งสูตรคำนวณแล้วก็สูตรความฝันไปในคลิปเดียวเลยนะคะเซียน
ครับ
ค่ะเอาเดี๋ยวเราจะลง เลขสูตรคำนวณก่อนนะเซียนเนาะเดี๋ยวค่อยเล่าความฝันให้แฟนช่องฟังนะคะ
ครับ
สูตรคำนวณเซียนสมุทรสาคร
ครับ
งวดนี้ได้เป็นตัวไหนมั้งคะเซียน
เลขวิ่งมี5กับ1
ค่ะ วิ่ง มี5กับ1ค่ะเซียน
ครับ กับคู่ก็มี105
ค่ะ จับคู่สูตรคำนวณงวดนี้มี1 0 5ค่ะเซียน
ตัดเรียนก็มี05
ตัดเล่นสูตรคำนวณมี05
15
แล้วก็15ค่ะ
10
แล้วก็10นะคะเซียน โอเคเดี๋ยว แล้วก็เลข3ตัวก็ชุดเดียวนะเซียนเนาะ
ครับ
งวดนี้เน้นตัวไหนมั้งคะเซียน
เน้น05 กับ15
ค่ะ สูตรคำนวณงวดนี้ เน้นไปที่05แล้วก็15ค่ะ
ครับ
2ชุด2หางนั้นเลขวิ่งมีตัวฟันไหมคะเซียนหรือชอบเท่ากัน
เอาเป็นเลข5
ค่ะมั่นใจเลข5นะคะเซียน โอเคสายวิ่งสายรูดพิจารณาได้เลยเลข1ก็ชอบเหมือนกันถ้าคนไหนชอบก็จัดได้เลยนะเซียนเนาะอ้าว
ครับ
นี่คือสูตรคำนวณของเซียนสมุทรงวดนี้นะคะต่อไปก็ ถึงเวลาเล่าความฝันแล้วนะคะเซียนได้ข่าวว่าเซียนสมุทรฝันดีแล้วฝันว่ายังไงบ้างคะเซียนงวดนี้เล่าให้แฟนช่องฟังหน่อยค่ะ
ผ่านมาไปเจอผู้ชายคนแก่
ค่ะ
คนหนึ่งมัน เหมือนแบบว่าป่วยหนักกำลังจะตายนอนอยู่ในห้อง
ค่ะ
แล้วก็ที่นี่ ก่อนแกจะตาย จะตายนั่นแหละแกก็บอกตัวเลขมา สามตัว
โอ้ค่ะเซียน
พอแกบอกตัวเลขก็แกก็ไปเลย
โอ้ แล้ว คนแก่คนนี้เซียนรู้จักไหมในฝันหรือไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จัก
ค่ะ โอ้
แก แกอายุประมาณ80ได้80 90
โอ้ค่ะเซียน
ผู้ชาย รูปร่างผอมแล้วก็สูง
อ๋อผอมสูงแต่เป็นคนแก่เนาะเซียนเนาะ
อ่า
ค่ะ
แต่
คนนี้เซียนเคยฝันเห็นไหมหรือไม่เคยเลย
ไม่เคย
ค่ะ โอ้งวดนี้น่าลุ้นอีกแล้วนะเซียนก็คือแกบอกตัวเลขก่อนแล้วก็สิ้นใจเลยเนาะ
ใช่ใช่
อืม ค่ะ แกบอกว่ายังไงมั้งคะเซียน เดี๋ยวเรียกความฝัน
แกบอก 209อ่ะ
ฝันเซียนสมุทรนะ งวดนี้ได้เป็นตัวเลขไม่ต้องเป็นปริศนาเลยนะคะเซียน
ใช่ใช่
209เน้นๆชุดเดียวเลยนะคะ โอ้
เดี๋ยว ก็ตื่นมา ลงตื่นมา ชนเก่ามันเพิ่งออกมันจะมาอีกแล้ว
<laughs> เออใช่เซียนเป็นไปได้เนอะเซียนเนาะตัวเลขเนาะไอเราก็ไม่รู้นะเซียน ค่ะ งวดนี้เซียนสมุทรฝันแค่รอบเดียวเหรอคะเซียนหรือฝันหลายรอบแล้ว
รอบแล้ว
ค่ะ แล้วชุดนี้ชอบไหมความฝัน
ชอบอยู่ชอบ
ค่ะ
ฝันว่าตัวเอง ได้ไปซื้อเบอร์ทองด้วย
ในฝันว่าได้ไปซื้อเบอร์ทองด้วยเหรอคะเซียน
ใช่ในฝันนั้นว่าได้ไปซื้อเบอร์ทองแล้วแล้วก็ คนขายเบอร์ทองเขาเขียนมาให้เรียบร้อยแล้วส่งมาให้ด้วย
ค่ะ
รู้ไหมว่าคนขายเบอร์ทองนั่นน่ะเบอร์ห้องเขา209ตรงกันเป๊ะเลย
โอ้ค่ะเซียน คนขายเบอร์ทองในฝันน่ะคือเซียนรู้จักเหรอคะหรือว่าไง
ใช่รู้จักเป็นเสมียนที่นี่แหละ
อ๋อค่ะเซียน ฝันเห็นคนขายเบอร์ทองแล้วคนขายเบอร์ทองคนนั้นเซียนก็รู้จักห้องเขาด้วย
ใช่
อืมห้องที่เขาอยู่เบอร์209เด้เลย
ใช่
โอ้น่าลุ้นแล้วเบอร์ทองที่เซียนไปซื้อเบอร์อะไรคะจำได้ไหมหรือว่า
209นั่นน่ะในฝันนั่นน่ะโอ้ หลังจาก ยังไม่ตื่นนะยังฝันอยู่นะ
ค่ะ
ฝันว่า ตาแก่คนนั้นให้มาตัวเลข209แล้วพอที่นี่ในฝันนั้นว่าเออไปเรียกมาแล้วไปซื้อเบอร์ทอง
ค่ะ อ๋อ
เนี่ย ไปซื้อเบอร์ทองแล้วก็คนขายเบอร์ทองเขาก็เขียนมาให้เนี่ย
ค่ะ อ๋อก็คือฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
พอคนแก่บอกหวยปุ๊บ เซียนก็เอาตัวเลขที่ แกบอกไปซื้อเบอร์ทองแล้วก็ไปเจอคนที่อยู่ห้อง209อีก อื
ใช่ใช่เพราะว่าคนขายเบอร์ทองอยู่
มค่ะ
เบอร์ห้อง209
ค่ะ โอ้ คนแก่ที่บอกเซียนนะคะตอนแกบอกว่ายังไง ให้ตัวเลขรางวัลหรือว่าไง
เออ แต่ก็บอกว่าตอนแรกอะเช่นก็บอกว่าโอ้ปู่ อืม ก่อนปู่จะตายนี่ ขอตัวเลขสามตัวตรงๆหน่อย <laughs> ก็เลยพูดแบบนี้นะ
<laughs> โอ้ค่ะเซียน ชอบโอ้แกก็บอกเลย
ไปขอ ไปขอเขาเออ เช่นก็นั่งอยู่ข้างๆเขานั่นแหละเขา
ค่ะ
เขาเชียร์นั่นนะ ก็เลยว่าโอ้ย
เออ
ก่อนจะตายขอชาตัวโต้งหน่อยนะปู่เด้อจะได้ โชคไม่ลาภเนี่ยก็แบบนี้เนี่ย
เออ โอ้
แต่ก็ว่าเออเอาไปเลยเนี่ย209
ค่ะ บางทีมัน
อย่า
ไม่รู้ว่าเรา
อย่าลืมอะไรนะอย่าลืมไปชื่อวันนี้ด้วยนะ
ค่ะ โอ้แกให้ไปซื้อเลย
เลขรายวันอ่ะ
อืม ไม่แน่นะเซียนอาจจะมารายวันเนาะ
จากรายวัน ใช่
อาจจะมารายวันก่อน สำหรับแฟนช่องเราที่ชอบเล่นรายวันก็กันไว้หน่อยนะเซียนเนาะชุดนี้เนาะ
ใช่
เซียนสมุทรฝันดีฝันเด็ดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมแล้วสองตัวถ้าเซียนชอบตัวไหนคะ
แล้วก็อีก ทางหนึ่งก็เอาเบอร์ห้อง
ค่ะ
เนี่ย เบอร์ห้องเช่นนั่นแหละ 207
ค่ะ อ๋ออีกหางหนึ่งคือ207ตัวที่เซียนชอบเนาะ
ใช่ใช่
อืม แล้วตัดเล่นชอบไหมหรือว่าให้ FC ตัดเองเซียน เลขสองตัว
อ่า ให้ FC เขาตัดเอาก็ได้หรือว่าอยากตัดก็ตัด
ค่ะ
ก็ มีแค่นี้ก็ตัดเราใครซื้อมันก็ต้องตัดเราเองเนาะ
ค่ะแล้วแต่คนชอบนะเซียนนะเผื่อใครชอบ 2002ก็ตัดเล่นได้เลยเนาะ
ใช่
อืม
ใช่
งวดนี้เซียนสมุทรฝันดีฝันเด็ดแล้วก็ฝันได้เป็นตัวเลขจังๆแบบนี้ก็ขอให้มาได้ขอให้มาสำหรับเซียนสมุทรเนี่ย ระหว่างเลขสูตรคำนวณกับความฝันนะคะเซียนเอาฟันธงให้แฟนช่องหน่อยว่าเซียน ส่วนตัวเซียนน่ะชอบตัวไหน
เอาเอาความฝันดีกว่า
อืมค่ะส่วนตัวเซียนชอบความฝันถูกต้องไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม แล้วชุดไหนที่ชอบมากกว่ากันคะ
ส่วนใหญ่ก็ อ่า209นั่นนะ ชอบมาก
ชอบ209มากกว่านะเซียนเนาะ เดี๋ยว
ใช่
แอดจะวงกลมแล้วก็ดอกจันไปเลย
รองลงมาก็เบอร์207
ค่ะ207นี่เบอร์ห้องของเซียนแสดงว่าเซียนก็ฝันเกี่ยวกับเบอร์ห้องด้วยถูกต้องไหมคะเซียน
ใช่แล้วก็ เจนก็ฝันเห็นมีผู้หญิงเข้ามานั่งอยู่ในห้องนึง เจนกำลังซักผ้าอยู่ในห้องน้ำมีผู้หญิง เราเป็นญาติกันนั่นนะแต่ว่าเขาอยู่ พม่านั่นฝันว่ามานั่งอยู่ในห้องนึง
ค่ะ อ๋อ เซียนก็เลยกันไว้เผื่อเบอร์ห้องจะมาเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะโอเคเซียนสมุทรก็ฟันธง
แต่น้องคุณพ่อคุณน้อง
ค่ะถ้าคนไหนชอบก็ตัดเล่นระหว่าง2007แล้วก็09เนาะเซียนเนาะสำหรับเลขความฝัน
ใช่
2ชุดนี้เซียนสมุทรชอบ209มากกว่าอ้าววันนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้แฟนช่องเราได้โชคได้หมานกับเซียนค่ะเซียนขอให้เลขเซียนสมุทรแตกปังๆเข้ารัวๆทั้งรายวันและก็รัฐบาลไทยนะคะวันนี้ ขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนกรุณาแบ่งปันให้แฟนช่องเราค่ะเซียนขอให้ทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้โชคได้โชคได้ชัยกับเซียนค่ะขอบพระคุณเซียนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนสมุทร ปล่อยสูตรคำนวณแล้วก็ฝันดีเด็ดๆแล้วท่านผู้ชม ตอนแรกเนาะค่ะ เซียนบ่ท่านปล่อยเพราะว่างวดนี้เป็นสงกรานต์เนาะท่านผู้ชมเพิ่นว่าหยุดหลายมื้อนะคะ จะปล่อยรอบเดียวนะคะถ้าฝันก่อนเพิ่นว่า และก็สดๆร้อนๆเนาะค่ะเซียนสมุทรฝันได้เป็นตัวเลขเลยนะท่านผู้ชม ฝันว่ามีคนมาบอกเนาะค่ะเป็นผู้เฒ่าผู้ชายเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าให้ตัวเลข3ตัวเด็ดๆแน่นะคะเพิ่นก็บอกว่า209ตัวนี้เนาะคุณผู้ชม เป็นตัวที่เซียนสมุทรมักหลายนะคะสำหรับเลขความฝันนะคุณผู้ชมแล้วก็207ตัวนี้เป็นเบอร์ห้องนะคะที่เพิ่นฝันว่ามีผู้หญิงเขามานั่งในห้องนะคะคุณผู้ชมมักชอบชุดใดหางใดกับพิจารณาเอานะคะสำหรับแนวทางความฝันนะคุณผู้ชมแล้วก็สูตรคำนวณเซียนสมุทรงวดนี้ก็คัดให้ เลข3ตัวชุดเดียวหางเดียวคือ105นะคะตัดเลนเซียนกะคัดให้3หางคือ05 15แล้วก็10นะคุณผู้ชมเซียนเน้นให้ฟันให้เน้นๆ2ชุด2หางคือ05กับ15นะคะสำหรับเลขวิ่งเลขเลียนเซียนคัดให้มี5กับ1ฟันไปที่5เม็ดเดียวนะคะนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของเซียนสมุทรงวดวันที่16เมษายน67นี้นะคุณผู้ชมผู้ใดที่มักที่ชอบนะคะ ตัวเลขกับเซียนเฮานะคะท่านผู้ชม พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะ มักชอบก็จัดน้ำชมบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะ สุดท้ายนะคะทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ